สวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธราอีกครั้งครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง เหตุผลที่เลือกปลูกไผ่กิมซุงอ่ะเป็นเพราะอะไรทั้งๆที่พืชมีให้เลือกตั้งเยอะตั้งแยะทำไมผมเลือกไผ่กิมซุงปลูกอ่ะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ดูเล่าด้วยเดี๋ยวพาไปดูด้วยครับผมครับผมมาดูเหตุผลที่ผมเลือกปลูกไผ่กิมซุงกัน อย่างแรกเลย สภาพพื้นที่ผม สภาพดินตรงนี้แย่มาก มันแย่แบบแย่สุดๆเลยขนาดเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยผมปลูกฝรั่งกิมจูครับตรงนี้ประมาณไร่ครึ่งในส่วนของที่ผมปลูกไผ่เนี่ย ไม่ขึ้น ผมดูแลปีกว่า แทบไม่ได้ผลผลิตเลยเนี่ยเศษฝรั่งยังอยู่เลยผมไว้ตรงนี้ประมาณสี่ห้าต้น ฝรั่งจะไปเป็นฝั่งนู้นผมเหลือไว้ร้อยห้าสิบต้น ผมก็เลยไป search ตามอินเทอร์เน็ตว่า พืชชนิดไหนที่มันทนแล้งทนฝนแล้วก็สภาพดินแย่ๆเนี่ยมันอยู่ได้ เขาบอกว่าเป็นพืชตระกูลไม้ไผ่ ทีนี้ผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะพืชพืชตระกูลไผ่เนี่ย ผมจะขายต้นหรือว่าผม ผมจะขายต้นลำหรือว่าผมจะขายหน่อ ผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเออคนอีสานเขานิยมบริโภคหน่อไม้ผมก็เลยเอองั้นเข้าทางแล้วหน่อไม้อะไรดีน่ะ ตรงนี้ก็มาดู ผมชอบหาข้อมูลก่อนทำ ก็มาดูว่าไผ่กิมซุงเนี่ยเขาออกทั้งปี สภาพดินแบบไหนก็อยู่ได้ผมก็เลยอะลองดูก็ได้ไม่เสียหายเพราะว่าตรงนี้ไหนๆก็ปลูกอะไรไม่ได้อยู่แล้วคือปลูกอะไรก็ช่างให้เขามีรายได้ขึ้นมาในตรงนี้เพราะสภาพดินตรงนี้แย่มาก ผมก็เลยลองอืมตอนนี้ได้ห้าปีแล้วครับไผ่ตรงนี้ เพื่อนๆอาจจะถามว่าทำไมต้นมันน้อยจังห้าปีทำไมไม่รกอันนี้ผมก็มีวิธีการจัดการซึ่งผมทำไปในคลิปก่อนแล้วเพื่อนๆไปเปิดดูย้อนหลังได้ว่าปลูกไผ่ยังไงไม่ให้รก แล้วทีนี้เนี่ย นอกจากจะออกทั้งปีแล้วรสชาติดีด้วย ไผ่กิมซุงเนี่ยรสชาติดีเวลาเราเอาไปต้มเนี่ยฮะ ต้มจริงๆก็ประมาณยี่สิบนาทีแค่นั้นครับ ถ้าไผ่ปกตินี่ต้มนานแต่อันเนี้ยต้มไม่นาน แล้วรสชาติดีหวานราคาราคาสูงด้วย เมื่อก่อนผมขายโลละยี่สิบบาทราคาในสวนนะครับผมไม่รู้ว่าที่อื่นขายยังไงนี่นี่คือราคาผม ตอนนี้ผมขายโลยี่สิบห้าปีหกห้าผมขายยี่สิบห้าแล้ว ลูกค้าก็ไม่บ่นว่าแพงนะครับเพราะว่าเวลาลูกค้าสั่งก็สั่งทีละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย จะเป็นอย่างนั้น โอ้ที่สำคัญนะครับเวลาปลูกไผ่เนี่ย ที่จะได้ต่อมาก็คือปุ๋ย เพราะว่า ใบไม้ของไผ่ในแต่ละปีเนี่ยมันร่วงเยอะมากเนี่ยฮะดูสภาพ ใบไผ่ร่วง ใบไม้ที่ให้ปุ๋ยดีที่สุดแน่นอนในต้นๆเลยก็คือก้ามปูใบไผ่เนี่ย อันนี้ดีจริงๆครับ เพราะว่าตรงเนี้ย เราสามารถเอาไปทำปุ๋ยหมักทำอะไรได้แล้วแต่ เราจะทำแต่ผมผมกองไว้งี้แหละ เพราะว่าผมกองไว้ให้เขาย่อยสลายตรงนี้ เวลาฝนตกมาเขาจะชะลงไป แล้วก็ไปหา คูน้ำที่ผมเก็บสะสมไว้ น้ำปุ๋ยสะสมไว้ตรงนั้น ผมก็สูบน้ำตรงนั้นอ่ะมาใช้ในนา ซึ่งเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย ผมไม่ต้องมาทำปุ๋ยหมัก ผมจะใช้วิธีนี้ ไม่รู้เขาเรียกอะไรหรอก ผมทำหมวงผมเนี่ย เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูครับ อ่าครับ นี่ก็เป็น เหตุผลหนึ่งแล้วทีนี้ลำต้นลำต้นที่ผมเลือก <laughs> บางคนว่าลำต้นไม่ได้สวยเลย จริงๆครับ กิมซุงลำต้นไม่สวย มันไม่สามารถเอาไปทำพวก <coughs> ไม้สอยพวกราวตากผ้าได้ว่ามันขี้เหร่มันไม่ตรง แต่ตรงเนี้ยมันเข้าทางผมเพราะว่าเขาเขาแข็งแรง แข็งแรงมาก ซึ่งผมเนี่ยผมจำเป็นต้องใช้พวกไม้ไผ่อยู่แล้ว ผมใช้ในการทำโรงสลัด เพราะว่าสวนผมเป็นสวนผสมผสาน โรงสลัดฝั่งโน้นที่ผมคลุมพยางไกลๆนู้น อ่ะผมก็ใช้ไม้ไผ่นี่แหละครับเขาก็อยู่ได้สามปีนะ สามปีก็คุ้มอยู่ดี เพราะว่าเวลาผมทำอะไรเนี่ย ผมจะไม่ค่อยใช้ต้นทุนมาก ผมจะลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด เพื่อผลกำไรนั่นแหละ ผมงก นี่อันนี้ด้วย อีกอย่างหนึ่งผมไปทำรั้ว ดูรั้วผม มองไม่เห็นแล้วครับ มันไกล ใช้ไม้ไผ่นี่แหละครับ ใช้ไม้ไผ่ทำรั้ว เพราะว่าถ้าซื้อรั้วเขาเนี่ย ต้นทุนสูง ผมทำพื้นที่ตรงนี้เยอะ ผมไม่มีทุนขนาดไปซื้อรั้วซีเมนต์มาทำหรอก ผมก็เลยเลือกแบบนี้ จัดการง่ายครับ ลำต้นใช้ได้ หน่อราคาแพง ทีนี้กิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์เนี่ย ง่ายที่สุดเลย เพราะว่ากิ่งพันธุ์ผมขายอยู่กิ่งละหกสิบบาท ผมก็ขายอยู่หกสิบราคานี้ตลอดแหละ ซึ่งการทำกิ่งพันธุ์นั้นง่าย นี่ผมจะให้ดู ไผ่กิมซุงเนี่ยเขามีแบบนี้ครับ ผมเรียกว่ารากลอย คือมันมีรากเลย ตัดตรงนี้ไปใส่ถุงดำก็ได้แล้วครับ ได้หกสิบบาทแล้ว อันนี้วิธีการง่ายๆครับ แล้วทีนี้ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผม เลือกปลูกไผ่กิมซุง สำหรับเพื่อนๆคนไหนแบบ คิดเห็นแตกต่างยังไงก็มาแชร์ประสบการณ์มาคอมเมนต์กันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ